ถึงอคิน และหนุ่มน้อยคนรักของอคิน สวัสดีนะ จริงๆแล้ว ย่าอยากจะเห็นอคิน พาแฟนมาหาย่าด้วยตัวเองนะ
แต่เสียดาย ย่าคงจะรอถึงวันนั้นไม่ไหวหรอก มันถึงเวลาที่ย่าต้องออกเดินทางไกลแล้ว แต่อาคินไม่ต้องเป็นห่วงนะ นี่จะเป็นการเดินทางที่สงบสุขที่สุด และน่าตื่นเต้นที่สุดของย่า ย่าคงไม่ได้กลับมาเยี่ยมอาคินอีกนานเลยแหละ แต่อาคินก็ไม่ต้องรีบมาหาย่านะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ และไม่ต้องนึกเสียดายอะไรก่อน แล้วเราค่อยมาเจอกันสักวันหนึ่ง เพราะฉะนั้น นี่ไม่ใช่จดหมายสุดท้าย แต่เป็นจดหมายลาพักร้อนของย่านะ ตอนนี้ย่าแพ็คกระเป๋า เตรียมพร้อมทุกอย่างหมดแล้ว แต่ก่อนที่ย่าจะไป ย่ามีอะไรที่อยากจะฝากอาคินกับแฟนไว้สักหน่อย งานศพย่า ไม่ต้องจัดให้มันเวอร์เหมือนละครเวทีนักล่ะ ทำให้มันเรียบง่ายที่สุด และใช้เวลากับคนที่ต้องอยู่ต่อเถอะ ส่วนจิน ฝากดูแลอาคินด้วยนะ ถ้าวันไหนมันกินเค้กก้อนใหญ่คนเดียว ก็ช่วยห้ามมันหน่อย แต่ถ้าห้ามไม่ได้ ก็ช่วยกินเป็นเพื่อนมันหน่อยนะ อาคินน่ะ ติดนิสัยชอบทำเป็นเข้มแข็งเหมือนย่ามัน เพราะฉะนั้น ฝากกอด และรับฟังมันบ่อยๆหน่อยนะจิน เท่านี้แหละที่ย่าเป็นห่วง อ้อ แล้วก็อีกอย่างนะอาคิน เชลฟ์ตู้หนังสือชั้นบนในห้องย่า มันมีบทละครบทหนึ่ง ที่ย่าตั้งใจทิ้งเอาไว้ให้อาคิน เป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย
คุณย่าครับ เดินทางปลอดภัยนะครับคุณย่า
ย่าน่ะ คิดอยู่นานเลยนะ ว่าจะฝากอะไรทิ้งไว้ดี แต่มาคิดๆดูแล้ว ย่าได้ให้สิ่งที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้เอาไว้แล้วนี่นา สิ่งนั้นก็คือ อคินไง